การที่เราจับผลิตภัณฑ์ของทุกอย่างเนี้ยมันเป็นความเคยชินแล้วว่าเราเคยจับแบบเนี้ยเช่นเราจับแก้วเนี่ยเราจับปุ๊บเรารู้เลยว่าจับอย่างเงี้ยมือเราสวยแล้วเราก็โชว์โลโก้ด้วยว่าเรากินอันนี้นะ
ที่มาเป็น hand talent อะไรเงี้ยเริ่มต้นมาได้ไงอะคะ
ก็ถ้าเริ่มต้นเลยก็คือเริ่มต้นมาจากเอ็กซ์ต้าทั่วไปค่ะประมาณแบบหกร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยเรามีโอกาสไปได้เจอพี่คนนึงเขาบอกเอ้ยเนี่ยลองเข้าเข้ากลุ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นกลุ่มพวกแบบเอ็กซ์ต้าวันหนึ่งเราก็ไปเจองานทีไลท์ก็ส่งปุ๊บเอางาน confirm วันนั้นเราก็ได้ไปรู้จัก คุณแม่เราอีกคนนึงที่เป็นแบบคน ใช่เป็นคนปั้นเลยเหมือนเขาก็แบบมีงานให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็เริ่มทำ hand talent เยอะขึ้นแล้วแล้วมันก็เริ่มมีจุดเปลี่ยนว่ามีงานงานหนึ่งอะทักมาว่าแบบ เป็นตัวแสดงนะแต่ว่าเราเกือบเข้ารอบสุดท้ายแล้วแต่ว่าบังเอิญมี hand talent ทักมาเป็นงานวันเดียวกัน แต่ว่าถ้าแบบนักแสดงก็คือต้องล็อกคิวในงานแรกที่เขาให้เรามา เราก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเคเราจะรองานตัวแสดงก่อนนะแล้ว hand talent ก็ต้องรอเป็นคิวถัดไปแต่คืองานนั้นเป็นงานที่ทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆเราควรจะชัดเจนกับงานของเราได้แล้วสุดท้ายแล้วมันก็ทำให้เราได้เห็นค่ะว่าเราปิดประตูบานหนึ่งอะประตูอีกบานหนึ่งของเราแบบชัดมากๆว่าแบบ ใช่มันก็คือ hand talent ค่ะหลังจากที่เรารับ hand talent ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมันก็เออทุกคนก็ยอมรับเราในฐานะว่าเราเป็น hand talent เป็นนาง นางแบบมือนั่นเองค่ะ
เคยเป็น hand talent ให้กับเซเลบคนไหนมาบ้าง
ค่ะที่เคยแทนให้นะคะก็จะมีทั้งใหม่ดาวิกาค่ะยายาอุรัสยาหรือว่าพี่แพนเค้กค่ะบางทีก็มีแบบต้าเหนิงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ของหลักๆเลยนะคะเวลาไปกองถ่ายก็จะมีถุงนี้ค่ะเป็นถุงสีของเราแล้วก็จะมีเป็นกล่องฉุกเฉินของเรานะคะแล้วก็หลักๆเลยก็ควรจะมีสองตัวนี้ไว้ค่ะก็คือวิธีดูแลมือนะคะในทุกๆวันเนี่ยก็คือทุกครั้งที่เราอาบน้ำหรือแบบเอามือแบบไปล้างมือหรืออะไรเงี้ยทุกครั้งเสร็จเราก็ควรที่จะทาโลชั่นไม่จำเป็นต้องแบบเฉพาะ hand cream หรืออะไรเงี้ยเราทาโลชั่นทุกวันเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับมือค่ะแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยเราก็จะมีถุงมือใส่นอนด้วยเพื่อที่จะแบบว่าให้มือเราอะมีความชุ่มชื้นใช่เราจะได้กินกับอาชีพเนี้ยไปอีกสักประมาณสี่สิบ สี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นไปได้นะคะใช่ อยู่บ้านเนี่ยก็จริงๆแทบจะแบบไม่ได้ทำอะไรเลยยกความดีความชอบให้คุณแม่ที่คุณแม่เข้าใจว่าแบบว่าเออเราทำอาชีพนี้พวกงานบ้านล้างจานหรือเกี่ยวกับสารเคมีล้างห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากจะทำให้แบบสารเคมีโดนมือแล้วอ่ะยังทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย สมมุติว่าถ้าเราจะขายพวกแบบของของที่มันเป็นแบบสเปรย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบจับแล้วก็แบบมันต้องเว้นไปที่หัวสเปรย์อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อาจจะแบบไม่ได้จับกำเลย ต้องจับเพื่อฉีด เราก็ต้องแบบมีเผื่อให้เห็นแบบทางหัวสเปรย์ด้วย แล้วก็เห็นแบบตัวโลโก้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเขาอยากจะเห็นแบบน้ำหนักของน้ำที่ออกมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะแบบอ่ะเน้นๆนิดนึงแล้วก็ชึบอ่ะอย่างเงี้ยอาจจะเห็นองค์ประกอบครบหลายอย่างใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นกรณีแบบอย่างเช่นเป็นขวดเฉยๆ เราไม่ได้เน้นว่าแบบจะต้องเป็นครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิ้วแบบอาจจะไม่ได้จำเป็นที่ต้องอยู่ข้างบนก็ได้ นิ้วอาจจะแบบจับกำๆได้ แต่ถ้ากรณีแบบสมมติเป็นครีม เป็นครีมที่มันจะบีบลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจเอ้ยเอาลงมานิดนึงเพื่อแบบว่าให้มันสัมผัสโดนกันอย่างนี้ ถ้าอยากให้เห็นแค่เนื้อครีมเฉยๆเราอาจจะแบบบีบที่หลังมือไหม อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีท่าที่มันแบบแตกต่างกันค่ะในแต่ละตัว ใช่ ถ้าอย่างโทรศัพท์เนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะแบบเราก็จะจับแบบเป็นอย่างเงี้ยตรงๆ ควรที่จะแบบถ้าเห็นทั้งสี่นิ้วเลยก็จะดี เพราะว่าจะได้ดูว่าเรามีห้านิ้วครบอะไรอย่างนี้ แล้วก็อ่ะอย่าไปโดนหน้าจอนะ เพราะว่าหน้าจอมันอาจจะแบบเด้งขึ้นมาได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องแบบระวังในหลายๆจุด บางทีถ้านิ้วเราเข้าไปหน้าจอเป็น green screen เราโดนเข้าไปมันอาจจะนิ้วเราหายอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ต้องระวัง ใช่ เวลาเราถ่ายงานโทรศัพท์เนี่ยเขาจะมีให้เราต้องจำด้วยนะคะ ว่าแบบว่าเฮ้ยจุดนี้เรากดอะไร จุดนี้เรากดอะไรต่อ แบบทำให้เหมือนว่าหน้าจอเนี่ยมันมีสัมผัสจริงๆ แต่ว่าเขาอาจจะไปตัดแบบ ซี จี เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบต้องมีการจดจำว่ากดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จำไปก็เป็นวิธีการใช่ค่ะ
แค่มือสวยก็สามารถเป็น hand talent ได้เลยหรือเปล่า
อืมส้มมองว่ามือสวยก็คือโอเคค่ะมีชัยไปกว่าครึ่ง แต่ว่าในทุกๆงานส้มมองว่าถ้าเรามีแบบว่ามีการฝึกหรือว่ารู้วิธีในการทำรู้ว่ามุมไหนดี มุมไหนถ่ายแล้วมือสวยแล้วก็สามารถเห็นแบบผลิตภัณฑ์ได้ชัดเจนนะคะ ก็จะทำให้แต่ละงานเนี่ยผ่านไปง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือนอกจากมือที่สวยแล้วเนี่ยเราก็ต้องแบบมีทักษะหรือความตั้งใจในการทำงานนั้นๆด้วยก็จะทำให้งานออกมาได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ มือแบบไหนเป็น hand talent ได้ก็มองว่าหลักๆเนี่ยคือหลักๆเราควรดูแลที่ผิวมือค่ะ เพราะว่าถ้าผิวมือดีเนี่ยเวลาการถ่ายทำงานนะมันก็จะง่าย แบบว่าการ retouch ก็จะน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าตามข้อของเราเนี่ยถ้าไม่ใหญ่จนมากเกินไปก็ก็น่าจะดีนะคะ มีไฝที่มือก็เป็น hand talent ได้ค่ะ ก็ feel แบบว่าเหมือนคล้ายๆแบบเป็นไฝที่หน้าเม็ดเล็กๆหรืออะไรเงี้ยค่ะ พวกแบบผิวมือด้านหลังอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ให้มีรอยแผลเป็นก็จะดีมากๆเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของสีผิวในทุกๆแบรนด์นะคะ ก็คือเขาอาจจะแบบอยากได้ทั้งคนผิวเข้มผิวกลาง ผิวอ่อนอย่างเงี้ยมาใช้ในงานเดียวกันเพื่อที่จะ test สีให้ดูว่าแต่ละสีผิวเนี่ยสามารถใช้แบบเฉดสีไหนได้บ้าง ใช้เฉดสีนี้แล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าทุกสีผิวเนี่ยสามารถเป็น hand talent ได้หมดเลยค่ะ
Hand talent สามารถเป็นตัวหลักของงานงานนั้นได้ไหมแบบไม่ต้องเป็นตัวแสดงแทนคนอื่น
จริงๆแล้วนะคะ Hand Talent เนี่ยสามารถเป็นแค่นางแบบมือของตัวเองในงานนั้นๆได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบแทนแค่เซเลบหรือว่าดาราหรือต้องแทนใคร เราสามารถเป็นนางแบบมือในงานนั้นๆได้หมดเลย แบบว่าบางทีงานเครื่องสำอางวิดีโอ ที วี ซี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แบบใช้แค่มือเราอะทำงานอย่างเดียว หรือว่าพวกแบบบางแบรนด์ที่ถ่ายแบบภาพนิ่ง ส่วนใหญ่ภาพนิ่งอะค่ะจะไม่ค่อยแทนใครเท่าไหร่ภาพนิ่งก็คือจะเป็นตัวเราเอง แบบว่าเห็นแค่มือ หรือว่าถ้าพวกอย่างงานจิวเวลรี่อย่างเงี้ย บางทีก็คือเป็นเราเลย เราก็แบบจะ present จิวเวลรี่ด้วยมือของเราเอง ไม่ต้องแทนใครเช่นเดียวกันค่ะ
แล้ว hand talent นี่แบบมีระยะเวลา retire ไหมแบบที่คิดไว้
ถ้าจริงๆที่คิดเอาไว้เลยเนี่ย ตอนนี้ที่พยายามดูแลมือดีๆ ก็ถ้าสัก สี่สิบ สี่สิบห้า ส้มก็ happy มากๆแล้วค่ะ แต่ถ้าทุกคนจะแบบกรุณาก็ ห้าสิบ ถ้ามือยังสวยอยู่ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ